แบบ
ผมมีข่าวดีเมื่อจากผมที่ตอนตัดไป
ไอ้กู
และ คุณนายจะเฉลยเลยไหมว่านายได้ตั้งอะไรไว้ให้เรา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกคนดูไม่ต้องบอก
โอเคครับ ผมจะไม่บอก แต่ว่าถือว่ามันเป็นข่าวดีมาก คำใบ้
อ๋อ
จะไม่โดนแฮกต่อไป
เออกูร้องไห้ได้ไหม
อะไรเหรอนี่
เอ่อ กูเสียดายแล้วซีนีมาอัปเกรดว่ะ นี่เราจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์นายเว้ยแต่ว่าแม่งเอออีเหี้ยเอิร์ธอีสันดานหมา
เยียกระจอกว่า ไททันของโกลี่กูหายไปเต็มตาเลยเรายังไม่ร้องไห้เลย แต่เราแค่บอกว่านายจะร้องไห้ แต่ความเป็นจริงเราไม่ร้องไห้เหมือนกับนาย ว่า
เออแล้วคือ ก็กูหายสองตัวตั้งแต่ไททันพรีเซนต์แมนไททันซีนีมาแมนแล้วก็เอ็กซ์คลูซีฟอีกตัวหนึ่งก็คือคอกแมน
เอาละฮะ ถือว่าเป็นเรื่องไม่เศร้า
กูนี่คือดวงดีเหลือเกินดวงดีดวงดีกูอยากจะฆ่าคนที่แม่งแฮกรหัสกูเหลือเกิน
นะผม
เออก็ถูกนี่ว่ะ
ผมนั้นอยากตายเป็นอย่างมาก ใครอยากให้ตัวผมก็สมัครให้ได้นะครับ แต่ว่าคำใบ้ นั่นคือรหัสผม คำใบ้รหัสจะไม่โดนแฮก ทุกคนรู้ยังว่ามันคืออะไร
เอ้ยอย่าไม่ต้องเฉลยไม่ต้องเฉลย
ผม
รอให้คนดูเอาคิดเอง
ไม่ เราแค่บอกว่าทุกคนรู้ยังว่ามันคืออะไร เราบอกคำใบ้ให้คนดูแล้ว แล้วว่าคนดูน่าจะไม่รู้ แต่ถ้าใครรู้แน่นอน ฉลาดมากๆ และ
มันไม่ถึงขั้นฉลาดหรอกเด็กอนุบาลก็รู้แล้ว
โอ้ยเด็กอนุบาลอะไร เฮ้ย แล้วก่อน นี่มันของกูนี่วะไอ้ดีเจไอ้ตัวเชี่ยนี่มันเป็นของกู มันของ
ก็นายให้เรา ก็นายให้เราแล้วเราก็เอามาใช้ดีนะนายถามน้องโง่
เอา โอ้ยไอ้เชี่ยนั่นมันเอาไปให้เนย รู้จักปะ
เออ แล้วก็นึกว่านายให้เราเนี่ยทีแรก เพ
ไอ้เอิร์ธไอ้เอิร์ธ
ราะไอ้ ว่าเราให้นายเราให้คืนเราไม่อยากได้เอาไปเลย อยากเล่นมันไม่ได้พิมพ์กับเรามันไม่ได้พิมพ์ให้เราหรอกแต่ว่าแบบพูดแปลกๆนะเพราะว่าปกติอะ ไอ้นายอะเป็นนิสัยหนึ่งแบบเอ้ยเราไม่เข้าใจว่าทำไมแบบคนอื่นให้เราใช่ไหมมันเวลาคนอื่นให้เราอะมันจะเป็นแบบจำพวกแบบให้เลยแบบ เอาไปเอาไปเลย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  แล้วก็เลยคิดว่าเวลาว่านายต้องให้เราแน่ๆแล้วก็เลย We are the champion อย่างแรกกูต้องวางก่อนอย่างแรกกูต้องวางคาเมล่าอัปเกรดก่อนไหม
แล้วทีนี้ก็โบ๊ะ
เสียวหลุดกูเสียวหลุดกูไม่ไว้ใจมึงอีกีเลเซอร์
โอ้โหได้ damage น้อยกว่าอีกนาย
อย่าด่าน้องว่า damage น้อยดิน้องยังเพิ่งสับเวลสอง
อู้ เฮ้ยนายมันปรับใหม่ว่าเท่ขึ้นเป็นล้านเท่า
เร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้ my god โป๊ะ เรียบร้อยให้หลับ
นายหลังจากที่เรามีตัวนี้เข้ามาในทีมเรารู้ไหมเกิดอะไรขึ้น
ความอะไรได้เกิดขึ้น
เปล่า พอมีตัวนี้เข้ามาในทีมปุ๊บ กูไม่มีเวลาไปว่างอัพตัวเฮี้ยนี่เลยเพราะกูเอาตังค์ส่วนใหญ่ไปวางตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้
เราไปเจอเรา ใช่นายก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่ามีคนใจดีให้ speaker spider นั่นแหละเขาให้เรามาฟรีแล้วก็ เราก็เลยแบบว่าแลกกับ TV Man โง่ๆเป็นเรื่องแบบสีฟ้าเขาบอกว่าเอาไปเลยไอ้หนู ไม่เอาไปเลยให้ฟรี แต่ตอนนั้นเราก็คิดว่าให้ฟรีนะไงแต่ว่าเขาบอกว่า เอาอะไรเอามาแลกก็ได้แล้วก็เลยเอาทีวีมา สุดท้ายเขาให้แลกไงนาย
แล้วคือนายคือกูไม่ไหวกับอีดามิดอีไททันซีนีมาไอ้ไททันคาเมล่ามากเลย เบาชิบหาย
อัปเกรดไปเรื่อยสีเดียวเดียวนะก็อาจจะรู้ตัวตนของเขาที่แท้จริง
เรารู้ว่ามันแรงด้วยแต่ว่าเลเวลแรกๆนี่กูนึกว่ามดกัด
<laughs> โอ้ my god
<coughs> ไม่น่าหลุดล็อกนายน่าจะรอดอยู่
นายพูดอะไรมาสิ เดี๋ยว มึง เอาไอ้เหี้ยหลับชิบหาย
อืมมึงไม่ต้องซ้ำก็ได้
นาย ทำ นายรหัสนั้นมันมีคุณหมอไหม คุณหมาโอเคไม่มีกูรู้ ดีเลยไอ้สัส กูเพิ่งวางผิดตัว ไป
Double slow ฮะพี่น้อง
บอกเลยว่านาย double slow แต่ถ้าไอตัวเชียนี้มันปล่อยหรือไอ ตัวคาเมล่ากินเลเซอร์ ไม่ใช่สิ คาเมล่ากินเลเซอร์ถูกแล้ว
กินเลเซอร์คาเมล่าโว้ย
<laughs> ผิดแล้วกินเลเซอร์คาเมล่า
กินเลเซอร์
ผิดตั้งหากเฮ้ยถูกแล้ว เมื่อกี้ไอระเบิด
ผีเป็นอาวุธ
โอ้ โหแหลกมากเฮ้ยแล้วมันจะแหลกไปไหนเนี่ย
อย่างไรพวกมันก็เดินช้านะนาย
ก็บนคอนายแล้ว แต่ว่าเต็มนี่หว่า
ตอนแรกกูไม่พึ่งไททันกูเพิ่งกินเลเซอร์อย่างเดียว
อุ้ยนายเพิ่งกินเซอร์ถือว่ากูโคตรดีแล้วไอ้สัส นายต่อไปอัพไททันคอลัมแมนแมนนะ
แต่เราว่าตัวของขวัญน่าจะได้อัพก่อน
อุ้ยแต่ เงินมันก็แอบได้เยอะอยู่นี่ อันนี้ได้ประมาณ 3,000 นายอัปเกรดตัวนี้ก็ได้ประมาณ 1,500 บวกกับอันนี้ก็กลายเป็น 2,000
1,500 บาทรวม
3,000 3,500นายมันจะได้ 3,500 ก็แค่เราไปเรื่อยๆสิ
3,000 ไม่ใช่ มันได้รวมคือ 4,600 รวมค่า skip wave ด้วย ยิงแล้วจ้า ยิงจ้า เราจะ relax กับไอตัวไททันซีคาเมล่าแล้วกัน
โอ้โหเครื่องกูร้อนเลย
อยากสักครั้ง โอเค กูไม่ลอง กูไม่ลองก็ได้วะเชี่ยนี่
แน่ใจนะว่ามันจะไม่หลุด
มึงทำ
โอเคไม่หลุด
แต่ว่าถ้าเกิดกินเลเซอร์
เอ้ย ไอสไปเดอร์ของกูมันก็เรื่องมากชิบหายจะไปเดินไปทางไหนนี่
หลุดแน่นอน อ่ะหลับสามหมู่ครับพี่น้องหลับสามเลย
ทำไมมันถึงเลือดเยอะจังวะตัวเล็กแค่ มดนี่เลือดเยอะเป็นตาย บางตัว
โอ้ ว้ายพวกมึงเลิกหลับกันสักทีพวกกินเลเซอร์ มึงช่วยตื่นมึงพวกมึงเร็วๆตื่นตื่นตื่นมาช่วยพี่คาเมล่าแล้วพี่คาเมล่าแกจะไม่ไหวแล้วตื่นเฮีย
นายบอกเลยว่า เราอยากเอาเกรดให้นายเลยว่ะที่มันเป็นไททันคอมแมน
No
อามายูโน แค่นี้มันก็ไม่ตายหรอกนาย โอเค
นายไม่เคยดูฉันมันถูกตีบ้าง
What the fuck อะไรนี่มันยิงอะไรนี่ไททันคอมแมน
No
แล้วว่ามันคง
Yo stop stop please stop please stop
เพี
กูไม่ไว้
ยน
อ้อทัน อ้อเกือบตุยแล้วกู
แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้ง
ไม่ได้คราวหลังกูจะไม่ relax มึงละ relax แปลว่าไว้ใจ เราจะไม่ไว้ใจมัน Damage แม่งก็เหมือนไซเบอร์ชิบหาย
เฮ้ย ไททัน Cameraman มันยิงอะไรนี่
Damage แม่งเหมือนไซเบอร์มากเลยโคตรเบา
โอ้โหกูนึกว่าอะไรปืนนี่หว่า คิดแม่ง
อืม
<laughs>
<coughs> อย่างนี้ต้องวาง Green Laser ตัวที่สาม
อือหือเรือรถ ตัวที่สาม
ก็คือรัก รัก แต่หัวใจที่มันพร้อมตาย
ไอ้สไปเดอร์มันนายเราขอบอก
เพราะ
ไอ้สไปเดอร์มันเป็นก่อนคริสต์มาสหรือหลังคริสต์มาส
ฮะ
มันเป็นก่อนคริสต์มาสหรือหลังคริสต์มาส
ไม่ต้องห่วงนายตอนนี้ก่อนคริสต์มาสหลังคริสต์มาสมันก็ใช้ได้หมดแล้วตอนนี้
แต่ทำไมสไปเดอร์ของกูมันถึงใช้ไม่ได้วะ
ก็มันชอบเดินออกนอกวงไงนาย นายก็สังเกตดิมันไม่เคยเดินเข้าวงเลยมันชอบเดินออกแต่นอกวง
โอเคเดี๋ยวเราจะวาง speaker ไอ้เหี้ยทำไมมันถึงได้วะ โอ้โหกูนึกว่าอะไร ลาคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ เฮ้อออกแนวใส่ฮะ
ฝากกระทืบไลค์กระทืบแชร์
แชร์ไปให้เพื่อนแล้วก็ส่ง ของทุกคนไม่มีซะ หยอกหยอกหยอก บาย
เดี๋ยวนะครับ Green Laser สี่ตัวนะครับเดี๋ยวแบร์ครับ Green Laser สี่ตัวครับ
Shut up.
ไม่ใช่นะคาเมล่าครับ